เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่เกม
เอ้าตก
Minecraft ในมินิเกมที่มีชื่อว่าอะไรอ้วน
อะไรนะ
<laughs> อ้าว
Tumble in อ้าว
อ่ะทับเบิลอะไร
มาพอดี
อะไรอ่ะ
เป็นเหมือนTrouble in My Villa มีสามอ้าวชิปอ่านไม่ทันแต่ไม่เป็นไรกดแชทดูว่ามีสามอันมี Innocent ผู้บริสุทธิ์
อ่า อืม อ่า
Traitor ผู้ทรยศแล้วก็ Detective ตัวหนังสือฟัง Traitor จะต้องผู้ทรยศจะต้องฆ่าทุกคน
อืมถือสีแดง
นะฆ่า Innocent ทุกคนห้ามตายส่วน Innocent แล้วก็ Detective นักสืบจะต้องตรวจสอบแล้วก็หาผู้ทรยศแล้วก็
อืม
ใช้ Tester Traitor Tester ให้ไอเครื่องตรวจสอบเนี้ยให้ตามเข็มทิศไป
อ้าว
หาเครื่องนี้ทดสอบมันแล้วก็
อืม
จะได้รู้ความจริงแล้วก็ห้ามฆ่ามั่ว
อืม
ถ้าฆ่าโดยไม่มีเหตุผลจะโดนแบน
อ่า
แล้วก็อ่านกฎเพิ่มได้ที่เว็บที่บอกเมื่อกี้อันนี้แบบเมโทรโพลิสคนสร้างอะไรเนี่ย
โอเค ก็ อืม อืม
นี่ ไปดีกว่านะคะมีกล่องเดี๋ยวไม่มีอาวุธอ่ะ
ก็เอาง่ายๆครับมินิเกมนี้ก็คือนะครับจะเป็นอารมณ์เหมือนว่า จะเป็นเหมือน murder ครับจับคนร้ายผู้ดีแล้วก็คนบริสุทธิ์อะไรอย่างนี้ก็คือจะแบ่งเป็น3สีครับสีเขียว สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงครับนะครับอย่างผมเนี่ยผมอยู่ innocent นะครับผมก็จะเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่
ใช่เหรอ ตอแหลตลอดอ่ะ
ไม่ตอนแหลว่า
แหมบอกไป innocent แบบเห็นชื่อคนอื่นสีเขียวสีน้ำเงิน
ไอ้เดี๋ยวตามเข็มทิศนะครับไปห้องตรวจสอบนะครับนี่ตามเข็มทิศไป ก็ สีน้ำเงินนะครับเป็นอะไรนะสายสืบปะ
เอาเฮ้ยมีคนตีกันข้างนอกเว้ย
ตัวเอง
เฮ้ยลิลลี่วิ่ง
สีน้ำเงินสายสืบใช่ไหม
ตีมันซีสิ ฉันไม่มีอะไรเลยนะฉันไม่มีของเฮ้ยใครตีอ่ะใครฆ่ากันตายอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นอ่ะไอ้เสื้อแดงอ่ะไอ้เสื้อแดงอ่ะไอ้เสื้อแดงอ่ะ
คุยก็ไม่คุยด้วย
ไอ้เสื้อแดงฆ่าคนตายอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่แปลกๆว่ะถือดาบว่ะเฮ้ย
ไอ้เสื้อแดงอ่ะไอ้เสื้อแดงมันฆ่าคนตายอ่ะฆ่าคนตายอ่ะ
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย มีคนแม่งเป็นตัวหินด้วย
เฮ้ย จะกินหิน
สกินหิน
ไม่ไม่
แม่ง
ไม่เราบริสุทธิ์นะเราบริสุทธิ์นะ
เป็นเพื่อนกันได้เลยสกินหิน เฮ้ยโดนตีโดนแดงเฮ้ยโดนตีโอ้จะ
เราบริสุทธิ์นะเราบริสุทธิ์อย่ามายุ่งกับเรา
ตัวเอง ไอตัวลาวา ไอตัวลาวากับไอหัวแดงอ่านชื่อไม่ทันนั่นแหละตัวเอง นั่นแหละมันเป็นในนี่เป็นคนไม่ดี
เห็นแล้วว่ามันฆ่าคนต่อหน้าเขาโอ้เขาก็พูดก่อนตัวเองอีก
นี่ไง ไอไม่ดี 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 ไอไม่ดี
หาที่หลบก่อนหูหาที่ปลอดภัย
ZKCG Thailand No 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 เราไม่ Thailand
อยากปีนเสาไฟจัง ปีนได้ไหม
no no คนไทย no ไม่ไทย คุยไป ไม่ใช่
นี่อยู่ตรงเสาไฟเนี่ยแหละ
<laughs> no no ไม่ใช่
ต่อยจะรู้แน่
เจอเราเกียนนะครับนะฮะ
ตัวเองอยู่ไหนอะ
ตายไงเราอยู่ล็อบบี้เนี่ย
เอาเหรอ กดเข็มทิศสามารถรู้ได้นะว่าอยู่ไหน
โอเคดูไปดูอยู่ ไปดูอีนี่จังนะครับ
<laughs> ขอเสาไฟ
โอ้โหโห โดนตีลงไปตกตายแล้วน่ะ
รู้
เตือเรียบร้อยลงไปโดนฟันแน่นอน ตัวเองมารอฟันตัวเองโดนยิงเอ้าโดนยิงครับผมโดนสอยครับผม
มอง มองอะไรมองอะไรตีไม่เลยมองอะไร
ตีอะไรมองมาเลยตีไปเลย
ยะ
อ้าวโดนเรียบร้อยตาย
ไม่มีอาวุธ เอามีธนูแต่ไม่มีลูกธนูนี่คืออะไรอ่ะ
เพราะเกมนี้นะครับเป็นเกมที่นะครับที่ต้องไปหาอาวุธตอนแรกนะครับในกล่องก็คือคลิกที่กล่องปั๊บเนี่ยมันจะได้อาวุธนะครับผมแล้วก็
แม่งตีกัน
นับประมาณ 40-50 วินะครับเพื่อจะเป็นกา
ขังตัวเองอยู่ในนี้
รบอกว่าเนี่ยเราเนี่ยคือใครนะครับแล้วเราเนี่ยต้องไปก็คือแบ่งเป็น3สีใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวโยนของทิ้งทำไมเนี่ยเอ้ยนั่นซอมบี้หน้าตัวเองเห็นไหมซอมบี้หน้าตัวเอง
ก็ ก็คือมันมีสีทองป่ะ
ตัวเอง ตัวเองเนี่ยซอมบี้หน้าตัวเองอ่ะ
เห็นแล้ว
อ้าวชนะเหรอ คืออะไร
ก็
ไม่
คือมีทั้งหมด4สีไม่ใช่เหรอสีทองน้ำเงินเขียวแดงป่ะ
อะไรสีสีอะไร
มี3สีก็ได้
อะไรสีสี
มี3สีก็ได้เมื่อกี้เห็นสีเหลืองไง
ทุกคนถ้าเป็นทุกคนเห็นเป็นสีเหลืองหมดรู้แล้ว ยกเว้นมีคนร้ายที่มันตอแหลอ่ะที่บอกเป็น innocent แล้วเห็นชื่อสีเขียวสีน้ำเงินอ่ะ
มันเห็นทุกสีใช่ไหมสีแดงอ่ะ
เออ
นะครับก็อธิบายให้คนดูเข้าใจไง จะได้แบบไม่งงนะครับ ก็อธิบายไปนะผมมีทั้งหมด3สีครับผมแดงคือตัวโกงจบ สุดยอด นั่นแหละครับ
มันก็ขึ้นบอกอยู่ว่าตอนแรกมีสามสี
ความสามารถสีแดงคือมองเห็นทุกคนว่าทุกคนคือใครนะครับแล้วก็ innocent เนี่ยมองเห็นเป็นแค่สีครับสีเขียวสีธรรมดา
แล้วก็มองเขามองเห็นสีฟ้านะรู้ว่าใครเป็นสีฟ้า
นะครับ
แค่นั้นแหละ นี่ก็แม่งก็มั่วกันไป ตีกันไป ตีว่าทำไม ลบไม่ผิด เออเสียใจ กาก
ไม่กาก
เจ้ากากอยู่ไหน อยู่ไหน
เนี่ย
เอาหัวไปดม
ไม่ดม ไม่ดม
อ้าวอย่าเดินหนี อะ
มา
แบบไรนี่
มองหาก่อนครับอย่างแรก
รอ
70 วินาที
How to play มันก็ขึ้นเหมือนเดิมอ่ะ
ทุกตา <coughs>
ก่อนอื่นเลยนะ หากล่อง
ใช่ยังไม่รู้นะว่าเราเป็นสีอะไรนะครับ
ยังไม่รู้ โอ้ทำไมไปซูม
ไปแล้วครับผม
โอ้ได้ธนูอีกแล้วอะไรวะไม่ได้ธนูด้วย
โอ้แต่ตรงนี้ผมจำได้ว่ามีกล่องนึง อ๋อ
โอเคได้ดาบ ไม้โอเค
ธนูหน่อยดิดีมาก โอ้เก็บกล่องคนเดียวเลย
โอเคให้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  ไม่เป็นไรเราไม่เอา
เอาไม่เก็บกล่องไม่ได้โหเปิดกล่องคลิกหลายรอบอย่างนี้เลยเหรอ
ชื่อ
อีกประมาณ12วิครับจะรู้ตัวตนของแต่ละคน ว่าใครคือคนเลว ใครคือคนดี
เขาเป็นคนดี
โอเคเรารอในห้องตรวจสอบเลยครับ
ตัวเดี๋ยวเข็มทิศเข็มทิศเข็มทิศ
นี่
อย่าตีกันดักต่างทางนะคะเฮ้ยใครตีดู อย่าตี ใครตีข้อ ใครตีข้า เฮ้ยเดี๋ยวผิดทาง เหมือนจะไปผิดทาง หรือเปล่า งงลงทางลงทาง
เฮ้ยทำไมตรงนี้มีตีกันด้วยเฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิเพื่อนไม่เอาตีกันไม่ตีกัน
เหมือนจะหลงทางนะออกหาไปเรื่อยแล้วเนี่ยเอาหลงทางจริงด้วย เอ๊ะไปผิดทางนะ อ๋ออยู่นี่เจอแล้ว สวัสดี ฉันมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตีกันทำไม <laughs> มาตรวจสอบแล้วซอมบี้จิ๋วของใคร
อย่าตีผมผมคนดี ผมคนดี โอ้ยตีนมาเต็มเลยผมคนดีผมไม่อยากได้ฆ่าตีใครเลยผมคนดีครับ
โอ้ยอย่าตีอย่าตี
เฮ้ยผมคนดีอย่าตีผมผมคนดีผมคนดีผมคนดี
ยังไม่ทันออกเลยยังไม่ทันออกเลย ออกก่อน เก่ง เราบริสุทธิ์
เฮ้ย ผมคนดีผมคนดีผมคนดีตีแม่งมัวแล้วแม่งเอ้ยเดี๋ยว
อย่าฆ่ากัน no no ไอ้นี่หัวน้ำเงินไอ้นี่หัวน้ำเงินไอ้นี่หัวน้ำไอ้นี่สีน้ำเงิน
คนดีตรงไหนวะ ไม่น่าปลอมตัวเป็นคนดีตั้งนานแม่งโดนตีคือแบบคนอื่นมันตีไว้แล้วเขายืนอยู่
อ๋อ
ข้
คนดีแต่ทำไมชื่อแดงวะ
างๆไว้ตัวเองแล้วคนหนุ่มก็ไปตีแล้ว ทั้งเป็นฝูงอ่ะแม่งมองมาหาเขาหมดเลย โอ้โห
คนดีนี่เขาอยู่กับสีน้ำเงินเขาปลอดภัยไม่ไม่ไม่ไอคนดีลูกคนดี เขาจะอยู่กับสีน้ำเงิน เขาไม่สนใจใคร อยู่นี่แหละ ใครตีเอออย่าตีกันเล่นดิลูก ยืนนิ่งกันหมดเลยอะอยู่ตรงหน้าขึ้นทดสอบ
ชนะแน่นอน ทีมคนดี คนดีมีคุณภาพ
ทดสอบใหม่ก็ได้อ่ะ
ข้างหลังตัวเอง
โอ้ยตี
ข้างหลังมีตัวไม่ดีสองคนผู้หญิงตัว HO นั่นแหละมาไล่ตีเพื่อนเราอยู่เพื่อนไล่ตีสีเขียวอยู่ นี่ช่วยเนี่ยนี่ช่วยเนี่ย นี่ช่วยเนี่ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีคนเดียว อยู่ข้างหลัง
อย่าตีกันม่วงงง
ยืนอยู่ข้างหลังตัวเดียวตัวเองหลังห้องตรวจสอบอะคนเดียวเลยนั่นแหละสีแดง
ตอนนี้ทุกคนอยู่ข้างหน้าไง
อย่าตีกัน
ตอนมันมาดิ
สีน้ำเงินแม่งตีมั่วเอา
น้ำเงินน้ำเงินตรวจสอบให้แล้วอย่าตี
ตอน นี้แดงอยู่คนเดียวข้างหลังตัวเองเนี่ยตัวเองก็ไม่ตีข้างหลังเว้ย
ให้เขาไปตายใช่ไหม
บอกเพื่อนดิ
<laughs> เมื่อกี้ตรวจสอบต่อหน้ายังไม่รู้ตัวอีกแล้ว ใครพิมพ์ขอโทษ
มีคนเป็นซอมบี้ในห้องตรวจสอบด้วยเหรอ
เออซอมบี้จิ๋วของใครก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าวนี่ตัวเขานี่หว่า <laughs> โบทบูงโบทคุง
เฮ้ยคนนี้เปล่า
คนไหน
เนี่ยที่เดินมาเนี่ย
ไหนเขาดูให้ ไม่ใช่ไม่มี อยู่ตัวเองสีเขียวน้ำเงินหมดเลย
แองเจิลเขาให้แองเจิล roleplay อ๋อเนี่ย
นี่ไงเนี่ยตัวเองคนที่วิ่งมาเนี่ยตัวเองเนี่ยคนที่วิ่งมาผมเนี่ยวิ่งเข้าไปข้างหลังอ่ะข้างหลังเนี่ยอยู่ข้างหลังห้องตรวจสอบมันวิ่งเข้าไปในอุโมงค์ละ ข้างหลังเห็นป่ะน่ะวิ่งตามเพื่อนอยู่ตัวเองข้างหลังอ่ะเพื่อนโดนไล่ตีอยู่ตัวเองเพื่อนโดนไล่ตีอยู่ตรงนู้นอ่ะเห็นป่ะน่ะเห็นไหมมันวิ่งไล่ตามเพื่อนอยู่ ไปแล้วมันแยกทางแล้วข้างหลังเนี่ยตรงที่ตัวหินมานู่นน่ะคนเดียวเลยเดินตรงมาดิเดินตรงมาเดี๋ยวเขาบอกทางตรงมาตรงมา
ไม่เห็นชื่อ
ถอยหลังมาถอยหลังมา ถอยหลังมาถอยหลังมาหลังมาแล้วขวามือ เอาเดินหน้าเฉยเลย
อะไรของตัวเองบอกทางไม่
ถอยหลัง
ตีซอมบี้ตัวเองแม่งไง
ขวามือ
ไม่เอายังอยู่กับเพื่อน
แล้วแต่ ตอนนี้เพื่อนโดนไล่เก็บทีละคน
เอ้ยอย่าตีเมื่อกี้มันตีกูไปแล้วมันตีกูอีกแล้วไหม แคปปิคอลงงเปล่าเมื่อกี้ตีเราไปแล้วนะ test โอเคไม่ได้ข่าว test ไป3 รอบแล้วนี่รอบที่3แล้วนะ
ตัวเองพิมพ์ไปเด HO คนนี้เขาอยู่มาอยู่ข้างเขาเนี่ย HO สีแดง พิมพ์ไปเด
เนี่ยพอเรา test ก็ไม่สนใจ test แล้ว
พิมพ์ไปเด HO สีแดง
อยู่ข้างหลังคนเดียวเรา test แล้ว
ตัวเองข้างหลังโดนตีอยู่ข้างหลังโดนตีเอ้าไม่ใช่เหรอตกใจ สีแดงสู้ๆสีแดงสู้ๆสีเขียวบ้านเลยสีแดง สู้ไม่ได้แน่นอน ยังไงก็แพ้เพื่อน
มา ทำไมทุกคนต่างมาที่เครื่องตรวจสอบ อุ้ย
นั่นไงมีคนบอกเนี่ยนี่ไงตัวเองคนนั้นแหละที่เป็นสีแดงคนนั้นแหละเทสไม่ได้หรอก มันเป็นโอเค <laughs> แม่งโอเคด้วย
ไม่เขาบอกให้ test
อะไรมันบอกเคไง มันตอบเค
เอาแล้วทำไมตายไปฆ่าเขาเหรอ
เรียบร้อยเข้าห้องตรวจสอบตัวเองเป็นสีแดงนะกำลังเข้าห้องตรวจสอบเป็นสีแดงนะ
เขา เอาแล้วเขาก็สองคน test สามครั้ง test
นั่นไงแล้วก็ออกโอ้โดนไล่ตี โอ้ โอ้ โอ้โอ้ไม่ไปช่วยเพื่อนอ่ะตัวเอง
มันไม่ตีอ่ะ เพื่อนหนีหมดเลยกระจาย
เหลือสองคน สองคนที่ตายเลย เอาจะฟันกันเองเอา ยิงกันมั่วเอาตายด้วย จีครับมีเกมนี้สุดยอดมาก นะครับ เจอ คนยิงแม่นไป จบเลย สุดยอด
เราไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่
กับเพื่อนนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาอีกเปล่า
เอาอีกก็อีกวะฮะ
ไม่ได้ทำอะไรเราเป็นคนดีเราไม่ฆ่าคนไหม
ไม่ฆ่า
ไม่เหมือนใครบางคนไม่ตอนไหลชิบหายเลยบอก innocent นะตายปุ๊บโอ้ทำไมชื่อสีแดงอะ
innocent innocent
อย่ามาตาแหล
คนใส่ซื่อ
เขาเล่นมาตั้งนานไม่เห็นได้เป็นบ้างเลย
ทำไมเขาได้เป็นบ่อยจังวะ
บทแบบดีกว่า
สงสัยมันเป็นคนที่มันอยู่ที่นิสัยไงเขาเป็นนิสัยอย่างนี้ไง
นิสัยเฮี้ยไหม
ไม่ใช่โอ้ยพูดหยาบ
อ้าวก็นิสัยเลวไง
ไม่
ถึงได้เป็นคนร้ายเพราะนิสัยชั่ว
มั่วสีแดงแรงฤทธิ์หรอกพิชิตแมลงสาบเขาเป็นคนพิชิตแมลงสาบเมื่อสมัยที่แล้ว
เปล่าหรอกจะกินตัวเองหัวแดงตัวเองเลยได้บ่อย
ว่ะนั่นน่ะมีส่วน เลยสุดยอด ดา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  ดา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 ตุ้มตุ้ม
คนเข้าเรื่องเนี่ย กระโดดกันใหญ่เลยเราไม่อยากกระโดดแล้วว่ากระโดดแล้วก็ตกอ่ะ ตัวยังไม่โดน
และในแค่คนดีของฉัน
โหวตแมปได้นะกดตัวทีกดแชทแล้วก็เลือกเอาจะเอาโหวตอันไหนอ่ะ
หก
โหวต random ด้วยนะ มั่วเขาบอกให้กดตัวทีแล้วก็เอาเมาส์ชี้ไปที่ตัวโหวตไม่ใช่พิมพ์ตัวเลข
คลิกไปแล้วคลิกไปแล้ว
แล้วพิมพ์ตัวเลขทำไม
ก็น่ะ
จือบือ
ก็พิมพ์บอกคนเอา
โหวตทำไม หกยังเหลือสองยังเป็นสองอยู่เลย
เขากดโหวตสอง
ไม่
<coughs> เฮ้ยด่านนี้ด่านใหม่ทุ่งข้าวสาลีละเล็ดเน่
อาจจะ ทำไมเราต้องอยู่ข้างกัน
เพราะเราเป็นแฟนกันงอ
อืม
มีกล่องมาวะ
จะอ้วก
กวนตีนนะ
กดก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เท่านี้บิ๊ก นี่
ให้ดูทำไมวะเนี่ย
เอ้า ก็เผื่อใครบางคนมันซื่อบื้อไม่รู้เรื่องไง
ตัวเองใช่ไหม
ตัวเองอะ เฮ้ยกองไม่มีใครเอาเอาเอง ได้ ได้เบอร์อะไรมาเนี้ย เออเออติด ประตูหนีบ
คืออะไรครับได้กล่องตั้งหลายใบ แต่ไม่ได้ดาบเหล็กเลย
มันมีที่ไหนล่ะ เฮ้ยกล้อง
เอาเขาเล่นเขาเคยได้อยู่ดาบเหล็กอะ เฮ้ยเปิดกล่องไม่ได้อะไร5 วิอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวของใคร
sorry
ของใครนี่
sorry sorry เบอร์ คุณเปิดกล่องเยอะเกินไปเบอร์ sorry เบอร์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  เบอร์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 
มาตรวจสอบก็ได้
จะเอากล่อง
อืม
sorry เบอร์
โอเคโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย สีน้ำเงินอย่าตีกันสีน้ำเงินอย่าตีกันสีน้ำเงินอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
ไปครับผมไปตรงเข็มทิศ
อย่ามาตีคู มาติดสอบแล้ว <laughs> อย่ามาตีเราเราตรวจสอบแล้ว
ไปตรงเข็มทิศครับ
มาเลยมาแกะให้หมด
เฮ้ยตัวเองอ้าโดนตีตายอีกแล้วตัวเองเสื้อสีน้ำเงินเสื้อสีน้ำเงินตีเขา
เฮ้ยอย่าตีมัว ตรวจสอบแล้วตรวจสอบแล้วเยอะ
คนไหนวะ นี่ไงกูเจอมึงแล้ว
เออ เฮ้ยทำไมสีน้ำเงินสามคนเลยอ่ะเฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนน่ะ
ตัวเองเสื้อสีน้ำเงินไหมครับ
เออเออเออโอเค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 
เสื้อสีน้ำเงินไหมครับเสื้อสีน้ำเงินไหมครับแอบอยู่ตรงกรงเป็นสีแดง
โอ้ยอย่าตีตีมันเต็ม
เนี่ยตัวเองเนี่ยมันมาตีเพื่อนแล้วน่ะนั่นน่ะเนี่ยที่ถือโล่อยู่อะ อยากพิมพ์นะแต่คุยไม่ได้เอาอีนี่จัง สต็อป
อยู่ดี โอเค
ตัวเองเอาสีน้ำเงินตัวเองมันตีเพื่อนเต็มเลยตัวเองข้างหน้าเห็นไหมเนี่ย
เอา
เอามัวตรวจสอบกันเอามัวตรวจสอบกันเอาน้ำเงิน2ตัวเลยน่ะน้ำเงิน2ตัวน่ะ
ก็น้ำเงินอ่ะพวกเดียวกัน
ไม่ไอชุดสีน้ำเงิน2ตัวเลยชุดปลาด้วยชุดปลาสีน้ำเงินด้วยเนี่ยเป็นสีแดงหมดเลย อันนี้ก็เป็น Assassin's Creed อ่ะเป็น Assassin's Creed ยิงจากข้างบนลงมา ตัวเองระวังโดนยิง
อย่ายิงก็ ปกติ
บาป ฉันเป็นผีเล่ร่อนกำลังเข้าไปในบ้านนี้ฉันกำลังจะเข้าไปในห้องตรวจสอบ
หาทางขึ้นข้างบนอยู่
ฉันกำลังเข้าไปในห้องตรวจสอบ นายเตรียมตัวตาย
อุ้ยนี่เปล่า นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตีไม่ได้เลย
อ้วนตายสมน้ำหน้า
ตีไม่ได้เลยอ่ะคือโดนตีกลับโดนตีสะท้อน
เหลือ 13 player ครับผม นี่ครับเราบอกเราก็ยังเราพิมพ์ไม่ได้เราพิมพ์ไปก็ไปคิดว่าวิญญาณ วันดีเซตคอร์ดกาตัว
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เราเจอแล้วแต่เราพิมพ์เราตีไม่ได้อะ
ไอคนดีนะครับก็เป็นอย่างนี้ครับมัวตรวจสอบกัน <laughs> ข้างหน้าโดนตีตายหมด
อะไรเขาบอกว่าเขาตีไม่ได้เพราะมันตีกลับ
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผมจัดการไปได้แล้วหนึ่งตัวเรียบร้อยโดนฟันอีกหนึ่งครับผมมาริโอจะฟันได้ไหมชุดโรงงานจะฟันได้หรือไม่ชุดโรงงานเหลือคนเดียวครับผมเอาละครับ แดงสีแดงฆ่ากันเองนะครับ สุดยอดไปเลย อาจจะฟันผิดก็เป็นไปได้อ๋อถือโล่แล้วผมง้างธนูรอ ถือโล่แล้วง้างธนูรอ บบไม่โดนครับผมธนูมีตั้ง30กว่าลูก รัฟไม่โดนครับ
ไม่คะครับทำไมกงตูดอะ
โอ้โหธนูระเบิดครับวิ่งครับผมวิ่งเข้าไปแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแน่ ออกมาแล้วครับผม มาริโอเป็นคนดีมาริโอเป็นคนดี
แจ็ค เมื่อกี้แกฆ่าฉัน ฉันจะตามติดชีวิตแก
หวัดดีศพอินนี่จังเอาไม่ใช่หน้าเหมือนแฟนเราเลย
ฮะ อะไร
อุ้ยเขาชอบแบบอย่างเงี้ย เนี่ย ชอบแบบอย่างเงี้ย คาร์บอย ชั้นคาร์บอย สุดยอดนะครับชั้นคาร์บอย สวยงามสวยงามอ่ะสวยงามมากอ่ะ ไม่
เมื่อไหร่จะได้เป็นคนฆ่าบ้าง
ได้คนฆ่าแล้วมันนะ ได้ฟัน
อืม ยังไม่ได้ตรวจสอบกันอีกเหรอแล้วมันตีกันในเครื่องตรวจสอบเนี่ยนะ เอาตีกันตายในเครื่องตรวจสอบขอบดีมาก
เรียบร้อยดีมาก
โอ้โห
GG เลย สีแดง
สีแดงชนะมาเลย
ใช่ แล้วก็เต็มไปด้วยซอมบี้ ฉันจะฆ่าแก
แหมมันก็ต้องตรวจสอบกันป้าคนบริสุทธิ์อ่ะเขาจะได้รู้จะได้ไม่ฆ่ากันเองเพราะเขาบอกห้ามฆ่ามั่วอยู่
ใช่ ใช่แล้ว ใช่เอาละครับผมก็มาจบคลิปไปด้วยผมก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันนะครับผมเอาไว้เจอมินิเกมใหม่นะครับผมที่ไม่ใช่ Sky Giant นะครับคือจริงๆอ่ะผมเล่น Sky Giant บ่อยมากเว้ยบ่อยจนแบบโดนอินบ่นว่าแม่งเล่น Sky Giant วันนี้จับเล่นมินิเกมใหม่ แล้วเอาไปลงด้วยนะ <laughs> นั่นแหละครับที่ต้องเล่นมินิเกมใหม่นั่นเองครับโอเคผมไว้เจอมินิเกมใหม่ครั้งหน้านะผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับขำพ้นโลกจิตเลย เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย